วันที่ 3 ของการวิ่งวันนี้ผมรู้สึกขี้เกียจที่จะลุกมาวิ่งจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องลุกมานะครับทุกคน
The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. If you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let 'em go.
Put your hands up.
ช่วง ที่ผมเริ่มออกกำลังกายก็จะ
Feel the beat up. DJ Junel Sagano Remix.
จริงๆก็มีความรู้สึกยากนะในการออกกำลังกายนะครับ แต่ก็ต้องทำจะได้เป็นวินัย และวันนี้ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดนะครับ คือลู่วิ่งผมไม่รู้มันเป็นอะไรใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องไปวิ่งบนถนนครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของ Challenge Run All Life Project นะครับ วันนี้ผมต้องมาวิ่งบนถนนนะครับ เนื่องจากว่าลู่วิ่งผมไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้ ก็เลยต้องมาวิ่งบนถนนนะครับ 1 กิโลครับ 2 กิโลครับ 3 กิโลครับ สวัสดีครับทุกคน ความรู้สึกหลังจากที่มาวิ่งบนถนนวันนี้นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่วิ่งเสร็จวันนี้ก็มีอาการปวดซี่โครงขวานะครับ แล้วก็เวลาวิ่งก็รู้สึกว่าถนนมันแข็งๆครับ มันเหมือนไม่ชินครับ ปกติผมวิ่งบนลู่วิ่ง แล้วก็สามารถวิ่งได้นะครับ แต่ก็เหนื่อยกว่าวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ